ปักแม่งเลยปักแม่งเลย
If you want, ay, turn your phone off, take your clothes off. I'm a savage, but I fuck her to a slow.
AK ไม่เราเท่เราเท่เราเท่
ไม่มึงไม่บอกเหรอ
ถ่ายแกนด้วย ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเอาตัวปักธงนะครับ นี่ก็คือเป็น ID ของลูกค้านะครับผมที่มาจ้างปั๊มแรงนะครับผม นี่ผมก็ได้ทำการปั๊มมานะครับ300 แต้มนั่นเองนะครับ โอเค ผมเนี่ยจะเอาไปปัดคนในโซนฟรีสไตล์นะครับผม ไปปักธงในโซนฟรีสไตล์นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาตัวไก่ไปปั่นเขาก่อนนะไปลุยกันเลยย่อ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 ใส่ย่อใส่ย่อย่อ
โอ้ sorry sorry
เดินตามเดินตามเดินแบบบอสเดินแบบบอส
ไม่ใช่
เฮ้ยช้าง
โอ้โหหัวคนใหญ่เลยเฮียหุยหุยหุยไอ้เหี้ยนี่ไล่ตีหัวชาวบ้านชาวเมืองไปทั่ว
ใช่ อุ้ยโอ้
โอ้โหช้างน่ากลัวยิ่งหายดูดิขับรถนะ
งอโคตรใหญ่เหี้ย
ไม่ระวังมันหวดนะว่าแล้วมันหวด
แต่ โอเคลองพิมพ์ก่อน
เฮ้ยทำไมมันโดนกูได้ไงวะกูหัวปกติปะเนี่ยตอนเนี้ยไม่ปกติแล้วล่ะ
ไม่ปกติแล้วโอ้ยไอ้เหี้ยมึงไล่หัวหัวกูทำไมน่ะ
คนมองว่ากูไม่ดีแล้วดูมึงสิมึงดีตาย Everything you say ความจริงกูทำทุกสิ่งเพื่อมีไฟ
มาครับทุกคน มัน
มันถ่ายไม่ติดแกนแล้วหัวบัง
เป็นแบบหล่อเท่หล่อเท่น่ะสกาสกาสกา MP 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 เลย MP เลย MP เลย MP MP มาอ่ะมาหมดมาครบชุดไอ้เหี้ยมันมองไม่ค่อยเห็นนะแม่
ไอ้เหี้ยเกมค้าง
หัวใหญ่เกิน
เกมค้างอีกแล้ว
ชอบ
โอ้ถ่ายแกนยังถ่ายไม่เห็นดูดิ
โอ้โหเยอะหัวหมูหัวหมาดูหัวช้างดิ
หัวใหญ่เกินถ่ายแกนยังถ่ายไม่เห็นนะหัวบังหมด
เออ
ดูหัวช้างดิดูหัวช้างดิโอ้โหใหญ่กว่าตัวกูอีก
อย่าโอเคไอ้บูย่าว่ะไอ้โชว์ท่าสกาก่อนสกามีปะ AK ก็ได้
เดี๋ยวดิ
ไม่
เอาเกมค้างเกมค้าง
เออท่อเลย AK ก่อนปั๊บไปบูย่าใส่คืนปั๊บแล้วก็ตามด้วยปัก
ชีวิตกูมีแต่เงินมีแต่ทองมีแต่ heat Pull up in a drop top fuck who wanna be ไม่รู้ไปกูเท้าว่ายังไง
เหวอเลย เหวอ เหวอ ให้หัวใจเลยทีนี้ นี่ลองไปจีบสาวดีกว่า
นี่เท้าหมีดิเท้าหมีดิ
เฮ้ยเขาคู่กันเปล่าวะเนี่ย
นี่ ต้องเดินต้องเดินแบบบอทต้องเดินแบบบอทนี่ ต้องเดินอย่างนี้ดิเออ เออเดิน
เออ เดี๋ยวเราเดินตามเขาไปก่อน
ดอกทองเอ้ย
โอ้เกินยิงเกินยิงเกินโอ้ดูดิ ดูดิเธอไม่สนใจแล้วเหรอ เดี๋ยวลองพิมพ์ แต่ไม่มันไม่หยุดนิ่งเลยอ่ะมันไม่ให้เราเดินตามเลยอ่ะ เดี๋ยวลองพิมพ์ก่อนเธอ มันหาแล้ววะ
ปักแม่งเลยปักแม่งเลย
If you want, ay, turn your phone off, take your clothes off. I'm a savage, but I fuck her to a slow.
AK ไม่หลับให้หลับให้หลับให้
ไม่มึงไม่บอกเหรอ
หายแกนด้วย เอาท่าเบสิกไปก่อน
ดูสิครับเขาชอบมึงครับ
เอาไอ้เหี้ย ตาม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  ตามตาม ตามเฮ้ยผู้หญิงเกาะท้องไอ้เหี้ย ใช่ปะ ไม่ดีเขาไม่สนใจเลย มาครับมาครับมาครับมาเรียงแถวเป็นราชาหล่อเท่ครับ มาเรียงแถวครับมาเรียงแถว มา เดี๋ยวกดท่าพร้อมกันนะเดี๋ยวกดท่าพร้อมกันนะ
ใช่โอเคใช่โอเค
AK ก่อน AK ก่อนหนึ่งสองสาม โอ้ยโคตรผอมโคตรผอมผอมก็เฮียละ
I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with your lies. Thought I'd die along with my.
แย่ง นานาเราเดียวกัน
โชว์ท่าที่คิดว่าเท่เลยครับโชว์ท่าที่คิดว่าเท่เลยครับโอ้โห เราเท่เกินเราเท่เกิน โอ้โหถ่ายแกนด้วย
เฮ้ยมัน ไปนี่ดิมันหน้าล็อบบี้อ่ะ
ไปแกนพร้อมกันดิหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองเดี๋ยว
ก็พร้อมหายทีม
<laughs> ทีมงานโคตรพร้อมเลย เอาละครับคนดูเดี๋ยวเราจะลองมาแต่งตัวหล่อๆนะครับผมระหว่างที่เราแต่งตัวไก่กับแต่งตัวหล่อๆเข้าไปเนี่ย คนเขาจะสนใจอะไรมากกว่ากันนะครับผม
อย่าเชื่อในปาฏิหาริย์เชื่อ
แล้วก็จะเริ่มจาก ทุกคนคิดว่าหัวค้างคาวกับหัวขาวไหนผมน่าใส่กว่ากันอะ หัวค้างคาวเนาะน่าจะเท่ แล้วเกาะธงเกาะทองนะครับผม คือเราจะใส่ชุดหล่อเท่หล่อเท่เข้าไปนะครับ คือชุดแบบนั้นเขาไม่เหลียวมองครับ เราต้องใส่ชุดหล่อเท่เข้าไป ครับ แบบนี้ครับรองเท้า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 ไม่เดี๋ยวครับ โอเคหล่อเท่แล้ว
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
หล่อเท่แล้ว หล่อเท่ไหมเนี่ย
กูไม่รู้เฮียอะไรแล้วบรรยากาศตอนนี้มันเงียบไปแล้วสาวของพวกมึงกูสัตว์เลี้ยไปแล้วและกูเห็นพวกมึงนะภาพเพี้ยไปแล้วกูไม่รู้เฮีย
กัน
ขอละกันคนนี้ขอละกัน
ชีวิตกูมีแต่เงินมีแต่ทองมีแต่ heat Pull up in a drop top fuck who wanna be ไม่รู้ไปกูเท้าว่ายังไงคนดี
ขอละกัน ยังมีคนมาร่วมยินดีแล้ว เอาละกันขอละกัน ถ่ายแกนถ่ายแกนเดี๋ยวเราถ่ายพร้อมกันนะ1 2 3เอ้ยอะไรกันครับนี่อะไรกันครับนี่ปัดคอเนี่ย ขอละกัน
ท้าทายนาย
อย่าอวดรวย
แต่อวดเลย
อวดรวย
แล้วเรายังลองไปยืนที่ใหม่ดิฮะตรง
ไปไป
จะวิ่งตามเราป่ะ AK ก่อนดิ AK ก่อนนะ
1 2 3มีสกาปะใครมีสกาบ้าง
ไม่มีผมไม่มี
MP ก็ได้ MP ก็ได้ตอนนี้ AK ก็ได้อะไรก็ได้อะไรก็ได้
ไม่มี
หนึ่ง
โอเคโอเค
ถ้าเป็นภาพปืนอะ MP ดิ MP ดิ MP เออสวย นี่ บูย่าดิมีบูย่าไหม
ไม่มี
ถ่ายแกนถ่ายแกน1 2 3
ฉันแค่จนไม่ได้เป็นคนไม่ดีแต่เธอควรลืมกันไปสักทีฉันไม่ได้ดีอะไรหนักหนาฉันเป็นเพียงธุรีจะเอาอะไรไปเทียบกับฟ้าตัวกูไม่มี
ปักธงเนี่ย สวย ก็ต้องไปแหละครับว่าก็อยากเป็นราชาหล่อเท่ครับ
อย่าหวังว่ามีอะไรแบบผู้ชายที่เธอเอง
ไอดีเขาหล่อเท่นะ